สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูมานำเสนอนะคะ เป็นเมนูกล้วยบวชชีค่ะ เมนูสูตรนี้นะคะ ต้มยังไงให้น่ารับประทานนะคะ คุณหมีก็เริ่มต้นจากตัวเลือกกล้วยเลยค่ะ คุณหมีจะเลือกกล้วยสุกกำลังพอดีนะคะ มาผ่าสี่แช่เกลือไว้ค่ะ หลังจากแช่เกลือแล้วส่งขึ้นนะคะ นำไปต้มค่ะ คุณหมีจะต้มกล้วยน้ำว้าก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตักกล้วยน้ำว้าขึ้นไว้ค่ะ ตั้งกะทิเลยค่ะ กะทินี่เราจะเติมน้ำตาลเกลือนะคะ ให้พอดีค่ะ พยายามคนนะคะ อย่าให้กะทิแตกมัน ใส่ตัวกล้วยลงไปค่ะ ระหว่างที่เราใส่ตัวกล้วยลงไปเราก็ตั้งให้เดือดนะคะ ช่วงที่เดือดเนี่ยต้องไฟอ่อนนะคะ แต่ถ้าคุณแม่บ้านเนี่ยใช้หม้อหุงข้าวคุณแม่บ้านก็จะคนนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้กะทิแตกมันค่ะ แล้วก็สีกะทิเราจะน่ารับประทานนะคะ กล้วยบวชชีนะคะ สูตรนี้เราจะทบทวนส่วนประกอบนะคะ เราใช้กล้วยน้ำว้าขนาดย่อมๆสองหวีนะคะ แล้วก็น้ำกะทิเป็นกะทิกล่องนะคะ ห้าร้อยซีซีค่ะ ช่วงแรกเราก็ เราจะแบ่งกะทินะคะออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกนี้เราใช้น้ำตาลหนึ่งถ้วยตวงกับเกลือสองช้อนชานะคะ ถึงสามช้อนชา ละลายส่วนกะทิก่อนนะคะ แล้วนำ กล้วยเอาลงไปต้มค่ะ กะทิส่วนที่เหลือนะคะ เราจะราดตอนที่กล้วยเราสุกแล้วนะคะ แล้วก็จะราดหน้าครั้ง สุดท้ายแล้วก็ยกขึ้นเลยนะคะ คุณแม่บ้านก็ จะไม่ทำให้กะทิมันแตกมันมากนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าท่านชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ค่ะ หากมีข้อสงสัยใดก็ใส่ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ